สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพระที่ มักจะเรียกชื่อผิดนะครับ คลิปนี้จะมีอยู่สองประการด้วยกันนะครับ ก็คือเรียกชื่อผิดกับสับสนกันทางรูปนะครับ คือถ้าเกิดเราเจอพระสองรุ่นนี้เราอาจจะเข้าใจผิดได้นะครับว่า พระรุ่นนี้ใครสร้าง แล้วก็เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เราอย่าเข้าใจแล้วก็อย่าสับสนนะครับ เอาชื่อก่อนนะครับ เอาชื่อก่อน อันนี้นะครับ อันนี้เป็นพระพุทโธบัวบานนะครับ หลังยันพุทโธนะครับ อันนี้ออกวัดสนามชัยนะครับ แล้วก็มาเอามาให้หลวงปู่อธิษฐานจิตนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีทั้งเลี่ยมเดิม แล้วก็ใส่เกศาหลวงปู่ด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมกล่องนะครับ กล่องแบบนี้นะครับ องค์นี้ได้มาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะมีแบบเป็นเลี่ยมเดิมเป็นเลี่ยมสีนะครับ แล้วก็มีทั้งใส่เกศาแล้วก็ไม่ใส่เกศานะครับ แล้วก็เป็นกล่อง อันนี้คือพระพุทโธบัวบานนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับ คือ พระพุทโธบัวบานหยดน้ำบัวบานนะครับ จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ แล้วก็ ข้างหลังก็จะเป็นยันพุทโธเหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง จะคล้ายกันแค่ชื่อนะครับ องค์นี้เป็นพระพุทโธบัวบานอย่างเดียวนะครับ แค่นั้นสั้นๆ องค์นี้ พระพุทโธหยดน้ำบัวบานนะครับ หรือว่าบัวบานหยดน้ำหรือว่าเรียกอย่างหนึ่งสั้นๆว่าพระหยดน้ำก็ได้นะครับ อย่าสับสนนะครับ เรามาดูอีกองค์หนึ่ง องค์นี้จะคล้ายกันทางกายภาพนะครับ รูปลักษณะจะคล้ายกันนะครับนี่ องค์นี้หลวงปู่สร้างเองนะครับ เป็นพระพุทโธหลังยันห้านะครับ องค์นี้จะเป็นหลังยันห้า องค์นี้จะเป็นหลังพุทโธนะครับ ยันพุทโธนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่เนื้อ จะมีลักษณะคล้ายกันนะครับ ถ้าคน ไม่เคยเห็นหรือว่าผ่านตามาน้อย หรือว่าผ่านตาแบบไม่ได้ใส่ใจนะครับ ก็อาจจะสับสนได้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อปูนนี่ก็เนื้อปูนเหมือนกันนะครับ แต่องค์นี้จะแกร่งกว่านะครับ จะแกร่งจะแข็งกว่า องค์นี้จะ เปราะบางกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นพระพุทโธเหมือนกัน อันนี้พระพุทโธหลังยันห้านะครับ อันนี้เป็นพระพุทโธบัวบาน นะครับ อันนี้จะมีความสับสนกันทางกายภาพทางรูปนะครับ ทางลักษณะ ถ้าไปเจอเดี่ยวๆอาจจะสับสนกันได้นะครับ แต่องค์นี้จะสับสนกันทางชื่อนะครับ อันนี้พระพุทโธหยดน้ำบัวบานนะครับ องค์นี้พระพุทโธบัวบาน นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆเท่านี้นะครับ ถ้าไปเจอยังไงก็ จำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอันนี้ที่ผมได้บอกไว้นะครับ จะได้ไม่หลงนะครับ จะได้ไม่หลงกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ